ด้วยใครใส่อ่ะ
ลงมาเลยลงมาได้ไหม
เอาแฟชั่นออกด้วยแฟชั่น
ใครใส่พี่หลับมาออกหน่อย
พี่รวยหมูเด้งวิ่งไปเลยใกล้ๆเอง
กดดับนะไม่ต้องกดถอดกดดับกดดับ
กระดิ่งหางด้วย
ไอ้ผัดมายัง
เอาละกระดิ่งหางทำไม
พี่อะไร รถผมนะคันเนี้ยเพิ่งออกมาจากตกปลา
ไอ้ขอเพื่อนไอ้ขออยู่ไหนวะ
รถเชิญเพื่อนไง
อยากได้บ้านนอกเมืองไหมเพื่อนเผื่อเก็บปลาเนี่ย
เฮ้ยเออว่ะ อ๋อเออว่ะ
เวลาตกเข้าตู้เลยนะมัน
เออถ้าอย่างงี้ไอ้บ้านเดี๋ยวนะ
แต่ดีนะมันมีไอ้นี้ให้ด้วยมันมีเตียงที่มันเขาบอกว่าแล้วเตียงเพิ่มเกาะให้ด้วยอ่ะ เวลามันไปนอนแล้วเกาะมันจะเพิ่มปะ
ด้วยหรอก็ต้องห้ามเกิน
ต้องสื่อสาร
เพิ่มเตียงเพิ่มเกาะ
เฮ้ยรถมันแรงเกินนะอย่าเพิ่งนะ
แก๊งเรามันจะขี้เกียจแกถ้านอกเมืองมากอ่ะ
150
ก็นี่แหละโซนนี้แหละไอ้กาเซียเขาเลือกบ้านไดมอนเฮด ก็แถวบ้านซาเวียบ้านเขาหมูอ่ะ
บ้านอะไรหลักไหมพี่บ้านอะไรหลักไหม พี่บ้านริมเลอะไรหลัก
ไม่เอาอ่ะ
เอาเหี้ยบ้านริมเลทำเหี้ยอะไรไม่ได้บ้านขยะ
แต่เขาทำแล้ว
มันหืนออกไปโดนตำรวจดักเด็ก
พี่กระลำอยู่ไหนอ่ะ
เอาอะไร
ไม่ตรงบ้านริมเล
ผมมี
ครบยังครบกันยังเหลือใครยังมาไม่ถึงปะ
หนึ่งเลย
ถ้าไอ้ผัดถึงแล้วน่าจะครบแล้วปะงั้นนะวันเนี้ย
เอาเลย
ขาดสองขาดตึง
เข้าเลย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  เล่นกลางกล่องนะเล่นกลางกล่องนะ
เฮ้ยใครแทงนะ
เฮ้ยทำไมมันมีดาบอ่ะ
เขาลงใหม่กันแล้วครับ
ใส่เบี้ยว
ไหนไม่เห็น
ใส่
คนด้วย
มีซอยซ่าไม่ใช่เหรอมีปะ
พอร์ตมังขวามือเห็นไหม
เออได้ไงเออ
โอเคพี่ผมมึนครับ
เฮ้ยแต่แม่งเพ่งสีแดงนานแม่งอันนี้วะปวดตาวะ
เปลี่ยนสีไม่ได้ผมลืมไม่ใส่แม่งเลย พรุ่งนี้มั้ง
เลือกอยู่เดี๋ยวตัวเนี้ยเลือกอยู่
ไหวนะไหวนะไหวนะเหมือนเดิมนะ
ไอ้เหี้ยเขา
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ
รับกลางกล่องก็ได้นะพี่
รอถอยมา
ตรงนี้มาชุบโล่งอ่ะต้องอันนี้ดีๆนะ
เฮ้ยมึงชุบฉลาดฉลาดอะนะหรือว่าถ้ามึงคิดว่ามึงชุบโล่งๆมึงชุบลำไปเลยแล้วมึงเรียกเพื่อนมากันเอานะใช่ปะ
เฮ้ยดูคนเขาน้อยๆนะวันนี้
แต่ไม่ใช่มึงเอาไม้แต่ไม่ใช่มึงไม่ต้องดันขึ้นไปไม่ต้องดันขึ้นไปอย่าแหลมอย่าแหลม
รอเล่นกลางกล้อง
เนินอยู่ดีนะ
เล่นมือขึ้นซ้ายมาหน่อยก็ได้นะไว้ซ้ายนิดนึงไงเห็นปะ
มาไม่ถอยมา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 เล่นตรงกูถอยมาเล่นตรงกูรับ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 
รับเลยรับเลย
ใส่เลยใส่
เพื่อนรับแล้วเพื่อนรับแล้ว
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
เอาเพื่อนมาชบดิเอาเพื่อนมาชบดิ
เขาตายเยอะเขาตายเยอะตายตายเขาตายเยอะมากเขาตายเยอะมาก เล่นกันมาเล่นตรงกลาง
กันนะกันคนหนึ่ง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 
ก็มาเล่นตรงกลางตื่นแล้วก็มาเล่นตรงกลางตื่นแล้วก็มา ตื่นแล้วก็มาเล่นตรงกลางให้ได้ก็มา ตาย
กลับไปเล่นกลับไปเล่นไฟกลับไปเล่นไฟกลับไปเล่นไฟ
กลับเข้าไฟมากลับเข้าไฟมา
ตาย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  กลับไปเล่นไฟคืนแล้วเปลี่ยนมีดเลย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 เปลี่ยน มีดเลย เปลี่ยนมีดเลยฟังพี่ในบอลเปลี่ยนมีด
ไม่ดีเปลี่ยนไม่ดีเปลี่ยนไม่ดีเปลี่ยน
เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่ปิดดิปิดดิบูทบูทบูทกูบูทกู
ชุบเลยกับกลางกล้องไล่ปิดตัวชุบ XD กับกลางกล้องไล่ปิด
เล่นกับพี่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  เดี๋ยวให้พี่เบิร์ดก่อนนะให้ผมเบิร์ดก่อน เบิร์ดเลยเบิร์ดเลย
เปลี่ยนมีดบอก
บูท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 
มีดเป็นมีดเป็นมีด
เอาพี่หลำชุบดิเอาพี่หลำชุบดิ ตาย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 
เพื่อนตายเพื่อนตาย
เอาเพื่อนหน่อย
แล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
รีวอรีวอรีวอดี รีวอดิ
เพิ่งตีไปตัวเดียวเอง
เก็บทำไม
มันตายรีวอไงเดี๋ยว
ไปแล้วดีกว่างั้นนะ ไปดูบ้านดีกว่า
โคไปส่งเลย กระหล่ำเจ็ดของได้ปะ
ให้พี่บอสช่วยดูไม่ มันจริงๆมันรู้แล้วครับว่าจะเอาหลังไหนแต่ว่า
ไปได้เลย
ขอไปดูอีกทีนึงว่า คือมันมีสองหลังที่มันอยู่ติดกันไงโซนนั้นอะ
กันบ้านเจอกันบ้าน
ไอโซนตรงข้อหมูอะ
บ้านไหนอะ
ใช่ไหมสรุป
หมูมั้งใช่ป่ะซออุ้ยอุ้ย
ยังไม่รู้เลย
เอาเรื่องนะบ้านอะ มากูปะ
ไปไหนอะโคตายเหรอ
ไอ้ติ๊กแม่ใครอะ
ก็ได้มารับไปทางสะพานไอ้ค่ายทหารหน่อยตรงเด็ก
สะพานเหล็กสะพานเหล็ก
ขี่รถแม่งตกร่อง
รถผมเอา
สะพานเหล็ก
ตรงรถ
ไปพี่เครื่องบินตรงไปเครื่องบินทางเข้าค่ายทหาร
อะไรวะ
เดี๋ยวป้ายเครื่องบินไหนวะ
มันมีสองหลังมันอยู่ติดกัน
ต่อไปนี้กูจะไม่ให้เบสขับรถ
อีกหลังนึงมันจะอยู่บนเขาหน่อย
เขาบอกตัวลากที่โหดที่สุดใน
กำลังคิดอยู่ว่า
เชื่อแกไหมล่ะ
มันจะมีหลังไหนนะหลัง
รถผมว่างเยอะมาขึ้นมา
หลังข้างล่างกับหลังข้างบน
ไหมเบลบนเป็นของ
นะอยู่ไหนอะ
ได้แล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้หลังข้างบน หลังข้างบนมันจะอยู่ แถวแถว
ไอหลังตรงสุสานชักนมก็เฟี้ยวอยู่นะพี่
มันจะเยื้องมาจากไอ้นี้หน่อยอ่ะ
บ้าน LK อ่ะบ้าน LK
หลังมันต่ำ
อันเนี้ยข้างหลังแม่งโคตรสูงเลย
ซีวิกไปไว้แล้วก็ขึ้นด้านหลังซีวิกแล้วก็ปีนเข้าบ้านยังได้เลย
บ้านเสียไม่ได้
มีเข้าบ้านใช่หรอ
บ้านเสียไม่ได้มีป่าวะ
ไปสุสานนะไอ้ที่เหินต่ำ
ใจอะเหรอบ้านเสียไม่ได้อะ
ไม่ใช่บ้านเสียไม่ได้ตรงทะเลทรายเลยพี่ทะเลทราย
อยากได้บ้านดูไว้อ่ะพี่
เราก็จะมีตรงนี้
ข้างหลังบ้านแม่ง
อยากได้บ้านไรลักอะครับทำได้
จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะสองหลังเนี้ย
เอ๊ะริมทะเล
ถ้าพูดกันตามตรงอะ
เลือกไปเถอะไอ้เหี้ย
อยากได้สุภาลัยมีป่ะ
กูอยากได้แสนสิริ
อยากได้อะไรหมู่บ้าน
อยากได้บ้านอะไรเนี่ยอยากได้บ้านหนองอีกึ่มอ่ะมีปะ
หมู่บ้านลุงเจริญอ่ะมีไหม
หมู่บ้านจัดสรรมีปะ
มีผมอยู่
เฮ้ยมันมีสองหลังที่มันอยู่ติดกันเลยตรงคอกหมูว่าหลังข้างบนกับหลังข้างล่างเนี่ยเดียวกันวะ
ข้างบนพี่ข้างบน
ข้างบนไอที่โดดออกข้องหมู
ไอตรงจุดขายยาแม่งมาหน้าบ้านเหมือนทางตันนะพี่ เหวด้วยตรงนั้นอ่ะมัน
จ้าเอาขึ้นล้อบนดิจ้า
ฮัลโหล
โอ้ถ้าโดดมันตรงถนนตำรวจดักง่ายๆเลยว่ะตรงเนี้ย
มันหายนะ
อะไรอ่ะ
ข้างหน้าต้องหลังข้างบนแต่ขอไปดูบ้าน
ละ
สุสานชักนมใช่ไหม
ไม่คือมันบอกว่า